สองดอกสวยๆค่ะ คู่แฝดค่ะพี่น้อง จุ่มสวยๆค่ะพี่น้อง ขาเรา พี่น้องเอ้ยว่ะ มาเด้อก่อนเอ้ย <laughs> ตอนนี้พอ
มาแล้ว
ของ <laughs> ขาวลกงกขาวค่ะ หมู่หนึ่งค่ะอยู่นี่มีแต่ไข่ค่ะ
10 กว่าดอกเนาะ10 กว่าไข่
สุดยอดไข่ งกขาวค่ะพี่น้อง 3-4 ดอกค่ะ เอารถก็อยู่ทั้งเทิงหุ่นค่ะ เอาหิวกระต้าไปละ ตอนนี้ไปพอเฮ็ดอยู่ล่างค่ะพี่น้อง ยางลงมาจักหน่อยค่ะพี่น้อง3 ดอกสวยๆค่ะ มาหลุดอยู่ตั้งเทิงหุ่นสานิดอยู่ในหลุมในเหวอยู่ค่ะ <laughs> เนี่ยความงามของเห็ดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันค่ะพี่น้องวันที่ 12 สิงหาคมนะคะ 2564 ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันแม่แล้วค่ะสานิก็ขออวยพรให้แม่ๆทุกๆท่านค่ะ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ ปลอดภัยจากโรคร้ายทุกๆท่านค่ะแต่ก็อยู่เป็นกำลังใจให้สาวนิดไปดนๆเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ไปเก็บเห็ดน้ำกันคือเก่าค่ะ น้ำปลาน้ำดงน้ำพุน้ำเขาเนาะค่ะมื้อนี้สาวนิดสิได้บ่สิมานบ่อย่างไรก็ลุ้นไปน้ำกันเลยค่ะ ไป มา
ประเดิมแหกมัน
ดอกแรกค่ะพี่น้อง ละโงกขาวค่ะ
เสียงรบกวนทำงานแต่เช้าเนาะมันเนาะ
ดอกสอง
แต้มที่สองตามด้วยเห็ดผู้ใด
เห็ดดานค่ะ ดานหรือว่าเห็ดลมค่ะพี่น้อง
เอา
โอ้แมงอยากกินนะเนาะ
มาโดดหอม อ่ะ กูได้ ของหมันเข้ามาแล้วฮะ
ฝนกะตกเรื่อยๆค่ะพี่น้อง สองมือแล้วเนาะฝนตก เขาจะมีเห็ดเก็บเรื่อยๆค่ะ ลุ้นไปน้ำสานิเด้อจ้าบารถชีวิตหมานบ่ นี่ดอกนึง
ดอกงามๆก็จะเอาไปหมดป้าฮะ
หน้าตา ว้าหน้าตาเราก็สิดีขึ้นจังหน่อยค่ะเพิ่นเริ่มได้น้ำเนาะมันก็สิบ่ค่อยแตกหลาย
นะเริ่มอวบเริ่มอัน
เริ่มได้น้ำกะ มีน้ำมีนวลเนาะ แดงหลวงค่ะพี่น้อง เห็ดกอใหญ่
โอ้ออกโดดๆเนาะทั้งหน้าเนาะ
หน้าตาเราเริ่มสวยงามค่ะ <laughs> สีก็เริ่มเข้มเนาะหน้าก็เริ่มบ่แตกแล้วค่ะ ได้น้ำ หวานไม่ไหมค่ะพี่น้อง หนึ่งแซ่บแซ่บมื้อนั้นสั้นนิดหนึ่งกินกับน้ำพริกค่ะ
อ๋อเกี่ยงเวลาได้มา
แซ่บแห้งถึกฝน
<laughs>
สองดอกสวยๆค่ะ
โอ้
คู่แฝดค่ะพี่น้อง โอ้เธอจะจุ่มค่ะ
จูนี่ไหม
มีเรื่อยค่ะ
เป็นตะมุตะมีดีแต่จูนี่
ดันขี้ดินขึ้นมาใหม่ๆ
สมหวังลืมมาครับ
มังงกขาวค่ะ ก็ตั้งเป็นไข่เลย ที่พ่ออีกบ่บุนี่
โอ้เห็ดอย่างมัด
โอ้ยสีแหม
จัดจาน
<laughs> ถึงน้ำเนาะ จัดจ้านในย่านนี้ค่ะ ไปน้ำสนิทไปอีกค่ะพี่น้องพ่ออีกอยู่ทางผม
สีสดมาก คือผู้งามคือผู้ปอแต่หัน
นะ
<laughs> สั่นอื้อ <laughs> ว้าวซ้ำนี่นึงหัวเราะคึกคึก มวน งาม โอ
สีงามเนาะ
้
<laughs> ถือฝนสีงามแห้งค่ะ พ่อเฮ็ดละโงกค่ะพี่น้อง
นี
เฮ็ดละโงก่ขาวค่ะ
พอเราก็สิยิ้มปุยปุย
ตั้งเป็นไข่ ฝนเพิ่นเริ่มตกค่ะ งูเพิ่นก็ เริ่มมาเนาะ ส่งสัญญาณ
เนาะ
ที่ดีค่ะ
<laughs>
<laughs> ออกจังไดบุละโงกปีนี้พี่น้องออกบ่โคบออกเรื่อยๆ บ่หลาย ยางมาเครื่องดอยแล้วค่ะ
โอ้
มาท่านใด พ่อแกงเนี่ย <laughs> โอ้ งามแท้ เอ้ย นี่แต่ดอกสวยๆค่ะมื้อนี้เป็นไดน้ำฝนเนาะ หาบ่แตกแล้วค่ะนะเศร้าแตกแล้ว
สีงามเนาะสีมันขึ้นนะ
สีแดงครึ่ง เห็ดกะห่างๆค่ะ บ่หลายค่ะพี่น้อง พอมีได้เก็บค่ะ โอ้ย มันสูงใช่ไหม โอ้ สอง สาม
สาม
เกิดเป็นหมู่ดี
พอแล้วก็ต้องเอาเนาะครับเนาะ
โอ้ นี่แล้วแซ่บพี่น้องเอ้ย กรุบกรอบค่ะ
กึดกึด กรุบกรุบ เอ้ย มันแลงแล้ว สาวนี่สิแกงสู่กิน เนาะ สวย
หนึ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง ตอนนี้บ่ได้กินโดนบ่เหรอ หนึ่งกินกับน้ำพริก โอ้ สุดยอดความอร่อย เห็ดแม่พี่น้อง ใหญ่กว่าฝ่ามือค่ะ อันนี้บ่เฒ่าเด้อค่ะ กำลังนึ่งแซ่บๆเลย อยากให้ได้ว่า
บ่เฒ่า
ตาเพิ่นว่าสวยเลยค่ะ แต่ว่าเพิ่นงามอยู่ ท่านได้เฒ่าแฮง งูขาวค่ะพี่น้อง กำลังสิชมลูกค่ะ งูขาวค่ะพี่น้อง ตั้งจุ่มสวยๆจ้ะ
ยังเฝ้าอยู่เนาะ
ขาแม่
ขาหลวง
สุดยอดครับพี่น้อง ออกนำหน้าผาค่ะ เห็ดนี่จะชอบอยู่ที่ชันค่ะพี่น้อง ชันๆแล้วก็สูง ปวกกิน นี่จะรุ่นนี้ค่ะมื้อนี้
เก็บตกได้เทื่อละดอกบ่เฮา
บานใหม่ๆ เห็ดนี่ เห็ดแดงไว้กับหน้าเห็ดละโงกค่ะ คิดว่า ก็ของดีอะค่ะพี่น้อง เอาไว้ โอ้ย ละโงกขาวค่ะ หมู่ทอผุนก็มีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสนิพาพี่พน้องเก็บตั้งแต่พี้ไปเนาะ อ่ะ เอาไข่นี่กันเฮา ละโงกน่าจะเป็นคิวต่อไปค่ะ เห็ดแดงเริ่ม เพิ่นเริ่มบานเริ่มวายค่ะ เห็ดละโงกเพิ่นก็สิมาแทนที่เนาะ อุ้ย หมานๆค่ะมื้อนี้ หุ่นน่ะ ไข่ไหม พี่ค่ะ กำลัง สวยค่ะพี่น้อง มื้ออื่นก็สิออกจากผ้าอ้อมค่ะรุ่นนี้
โอ้ย
เริ่มมาแล้วค่ะ
โอ้เต็มตาอย่างเห็ดแดง เห็ดแดงไง
ไข่ละโงกขาวค่ะ โอ้ยกำลัง อย่างสวยงามค่ะรุ่นนี้ ต้นไม้งามใหม่ครับ กำลังสวยค่ะรุ่นนี้
ปุ๊ น่ะ เสียงแต่มีแห้งเนาะ รุ่นต่อไป
ละโงกขาวค่ะ สี่ห้าดอกค่ะอยู่นี่ เพิ่ง
จุ่มนะฮะ งามมาก
พี่น้องเอ้ยบาด มาเด้อคนเอ้ย ตอนนี้พ่อของ
มาแล้ว
<laughs> ขาวลูกโงกขาวค่ะ หมู่หนึ่งค่ะอยู่นี่มีแต่ไข่ค่ะ
10 กว่าดอกเนาะ10 กว่าไข่
สุดว่าไข่ อยู่นี่ก็หาแล้วเนาะ
โถมาน
หมานสิ หมานเด้อบ่แม่นหมาเด้อติ
หมานนะครับ
หมานไข่หมานไข่ ชุดใหม่เริ่มมาแล้วค่ะเห็ดแดงไงเริ่มบานเริ่มไหว
มาตามขาดเนาะ
มาตามค่ะ ละโงกขาวเพิ่นช่วงล่างเพิ่นจะชอบเป็นจังซี่ค่ะ แมงเพิ่นจะกินนี่
แมงปวกกินก่อนเนาะ
สวยๆ งามๆ
โอ้ ไข่น้อยก็บักหลายเลย ไข่น้อยก็เปาะแปะนะ
เอาแต่ไข่ใหญ่ๆ นี่แหละเนาะ ที่เอาได้ค่ะ
ผ่าเคิ่ง ผ่าเคิ่ง สด แกงมันฮ้อนสด มันฮ้อน
ผักติ๋วเนาะ สมๆ ผักตู่หอมๆ สดฮ้อนๆ ให้น้องเอ้ย วางเอาเลย เอาเลยเลยค่ะ
สดฮ้อนๆ น้ำโกโก
อิหยังล่ะ โอ้ย เสียงสดบ่กกๆ นะ
เสียงสดตัว
เออ
น้ำมันฮ้อนไปล้างกระเพาะ <laughs> มันตกถืกเด้เมื่อคืนนี่
หลังๆ เริ่มเป็นไข่ค่ะ ไข่ละโงกค่ะ ไข่ละโงกขาวค่ะ โอ้ หอมกิน สองเสียงที่สวยเลยเนาะ อันนี้ย่างไก่เติมเนาะ
ไอ้เนี่ย
ขี้ดิน
ถืกฝนเมื่อคืน
ไงไว้
มา
กำลังสิบานค่ะ โบกดำค่ะ บ่เอา สองไข่ตัว เป็นละโงกขาวค่ะพี่น้อง ใหญ่หนึ่งจุ่มค่ะ
สวยแล้ว งาม
ละโงกขาวค่ะพี่น้อง สามสี่ดอกค่ะ เอารถกระยูทั้งเทิงหุ่นค่ะ เอาหิ้วกระต่าไปละ ท่านนี้พอเฮ็ดอยู่ล่างค่ะพี่น้อง เอานะ สี่ดอกค่ะอยู่นี่ อย่างสวยงามค่ะ ย่างลงมาจักหน่อยค่ะพี่น้อง สามดอกสวยๆค่ะ มาหลุดอยู่ตั้งๆหมดเลย สานิทอยู่ในหลุมในเหวอยู่ค่ะ <laughs> เนี่ย ความงามของเห็ดค่ะ สามจุ่มสวยๆค่ะพี่น้อง หมานแฮงค่ะมื้อนี้ แดงค่ะ สองดอกค่ะ บาวรถอยู่เทิงค่ะพี่น้อง สานิทอยู่หุบ เลยขึ้นไปหาบาวรถกันค่ะ โอ้ย ขึ้นมาฮอดแล้วค่ะพี่น้อง อยู่หุบก็หลายหลายเห็ด เห็ดแดงส่วนมากสิไว้ล่ะค่ะ บานเป็นส่วนหลาย โอ้โอ้โอ้ ละโงกข่อย นี่ละโงกไหม นางเอกเลยเด้นี่ อยู่หุบพุ้น <laughs> บาวรถบ่ลงเลยค่ะ สานิทลงไปเอาเดี๋ยว แยกกันย่าง นี่พี่น้องเอ้ย เห็ด
เต็มตา
หลายเนาะ ว่าแต่สิบ่ได้เด้อมื้อนี้นะ มารุ่นหมู่ค่ะ มาสาย
แต่สิบ่ทันหมู่ ก็บ่ทันอีหลี
สวยๆค่ะ เดี๋ยวจานนี้พาไปเก็บเห็ดแดงต่อค่ะพี่น้อง
อุ้ย
ไปเลยจ้า
เอาเลยเจ้า
ล่าง
ดอกหนึ่ง นั่นเห็นบ่
สองจุ่มค่ะ จุ่มสวยๆค่ะพี่น้อง โอ้ย ขาเรา โอ้ ละโงกค่ะพี่น้อง สองจุ่ม เดี๋ยวมีลงมาค่ะ ตากะอยู่เทิง ว่ะ ไม่เสียง ละโงกเหลืองค่ะ ดอกหนึ่ง ละโงกขาวค่ะพี่น้อง ใกล้คลอดแล้วค่ะนี่ ดอกบ่สวย อันนี้เฒ่าแล้วค่ะ บ่เอาแท้ เห็ดแดงค่ะพี่น้อง พ้อเรื่อยๆ สิกลับกับพ้ออยู่เรื่อยๆ ล่ะค่ะ
นี่ทำมาแล้ว
จุ่มสวยๆ
ออกเรื่อยๆ เลยนะ
ออกเรื่อยๆ นะ มาเศร้าที่เครื่อง โอ้ แข็งแท้ มา
แล้วรุ่นเรามันคัก
นี่แหละเนาะ
งามคักรุ่น ตูมใหญ่ๆ สวยๆ เลย
โอ้ย ดอกนี้ไหมคะ
โอ้
บานใหม่ๆ อยู่นี่ <laughs> โอ้ หักจ่อย ขา แตกขี้ดินขึ้นมาเลยค่ะ
เม็ดนี้ครับ ซ้ำมาปี ไม่ได้เฝ้าเลย
สองจุ่มเลยพี่น้อง เห็นบ่เนาะ ว่าผู้ใดปกไว้เนาะ ปกไว้ต้องใช้ลืมค่ะพี่น้อง อยู่ใต้ใบตองอย่างดี ตอนนี้ก็ได้เวลาเมือบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ผลงานเฮามื้อนี้ค่ะ เต็มตาคือเก่าค่ะ มีแต่ดอกสวยๆ ค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นได้น้ำเนาะ ได้ฝนค่ะ ฝนตกอยู่สองมื้อค่ะพี่น้อง เห็ดเฮาก็เซาหน้าแตก สีก็สวย ก็สิแซ่บหวานคือเก่าแหละค่ะ จะได้ก็ขอขอบคุณค่ะ ทุกๆ กำลังใจจ้ะ ที่มีให้อีสานพาลุยลุยทุกหมายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนิดบ่าวรถค่ะ มีกำลังใจแรงใจทำคลิปต่อไปนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนละค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สำนี้ก็เนาะวันนี้นะ
ไงเนาะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
เห็ดกะหลาย
คนก็งาม วิวก็สวย โอ้ สุดยอดเลยนี่ ลุกลุกลุก บังวิวข่อย <laughs>